สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่า จีนนั้นสามารถที่จะผลิตเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ รุ่น C919 สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีการทดสอบขั้นสุดท้ายก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย บริษัทอากาศยานพาณิชย์แห่งประเทศจีนหรือว่าโคแมกระบุในเว็บไซต์นะครับว่าพวกเขาได้เสร็จสิ้นการบินทดสอบนาน 3 ชั่วโมงที่ท่าอากาศยานนานาชาติผู้ตงในนครเซี่ยงไฮ้เมื่อวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2565 ซึ่งประสบความสำเร็จตามภารกิจที่กำหนดไว้ทุกประการด้วยการทำงานอย่างทุ่มเทของทีมงานจำนวน 3,000 คนแม้อยู่ภายใต้มาตรการการล็อกดาวน์ก็ตาม ซึ่งทุกคนต้องทำงานแล้วก็กินนอนอยู่ในสถานที่ปิดแล้วก็ต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทุกวัน โคแมกนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจที่ตั้งอยู่ในนครเซี่ยงไฮ้เริ่มออกแบบและก็ผลิตเครื่องบินโดยสารรุ่น C919 ซึ่งเป็นเครื่องบินลำตัวแคบมีช่องทางเดินเดียวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 โดยกำหนดส่งมอบเครื่องบินลำแรกให้ลูกค้าภายในสิ้นปี 2564 แต่ก็พลาดกำหนดเส้นตายอย่างไรก็ตามการส่งมอบนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในปี 2565 โดยโคแมกนั้นมีคำสั่งซื้อจากลูกค้าทั่วโลกทั้งหมด 28 รายนะครับรวมเครื่องบินที่ได้รับการสั่งซื้อตอนนี้ 815 ลำด้วยกันเช่นจากสายการบินไชน่าอีสเทิร์นเป็นสายการบินรายใหญ่อันดับ 2 ของจีนที่จะได้รับการส่งมอบจำนวน 5 ลำตามราคาในสัญญาเมื่อเดือนมีนาคม 2564 ลำละ 99 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเตรียมนำมาใช้สำหรับเส้นทางบินในประเทศจากผู้ตงไปกรุงปักกิ่งไปกวางโจวเซินเจิ้นและก็เฉิงตู ในการรายงานต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 19 เมื่อปี 2560 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พูดถึงเรื่องเครื่องบิน C919 ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหนึ่งของการพัฒนารูปแบบใหม่ของจีนควบคู่ไปกับการบรรลุผลสำเร็จด้านวิทยาศาสตร์อื่นๆนะครับ จีนเป็นตลาดการบินพลเรือนที่เติบโตเร็วที่สุดชาติหนึ่งในโลกและความสำเร็จของโครงการผลิตเครื่องบินพาณิชย์ลำแรกจะช่วยตอบสนองความต้องการตลาดการบินในประเทศซึ่งมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกทั้งช่วยให้จีนนั้นลดการพึ่งพาโบอิ้งและก็แอร์บัส 2 บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งผูกขาด ตลาดการบินมาโดยตลอดนอกจากนั้นยังเพิ่มศักยภาพของโคแมกในการเข้าสู่อุตสาหกรรมการบินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้จีนสามารถสร้างเครื่องบินพาณิชย์ลำแรกได้สำเร็จแต่ว่ายังต้องพึ่งพาชิ้นส่วนประกอบสำคัญจากบริษัทต่างชาติอย่างเช่น General Electric และก็ Honeywell ของสหรัฐความสัมพันธ์ที่ปีนเกลียวระหว่างชาติทั้งสองอาจจะเป็นอุปสรรคในการผลิตเครื่องบิน C919 เนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นมีการออกกฎควบคุมเข้มมากขึ้นในการขายชิ้นส่วนด้านการบินแก่จีนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่จีนนั้นประสบความสำเร็จนะครับในการ สร้างเครื่องบินโดยสารนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยนะครับเรียกว่าก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จีนนั้นอาจจะไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกอีกต่อไปครับ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้น ชอบข่าวสารจากต่างประเทศเพื่อที่จะได้รับความรู้และก็อัปเดตข่าวต่างๆได้ทันท่วงทีก็ให้คุณผู้ชมนั้นกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งติดตามช่องTHA Internews ไว้นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีข่าวดีๆแบบนี้มาฝากกันทุกวันครับ